พี่น้องครับทุกเช้าวันใหม่ให้พระคำนำชีวิตของเรานะครับเราอ่านพระวจนะพระเจ้ามาทุกวันวันนี้ถึง1พงศ์กษัตริย์บทที่22ครับเราจบ1พงศ์กษัตริย์แล้วนะครับแล้วเราอ่าน2พงศ์กษัตริย์บทที่1บทที่2นะครับแต่วันนี้อยากจะสรุปพระธรรม บทที่22นี้นะครับแล้วก็ภาพรวมของ1พงศ์กษัตริย์แล้ววันพรุ่งนี้จะสรุปตั้งแต่บทที่1นะครับถึงบทที่5ของ2พงศ์กษัตริย์เป็นเรื่องราวการรับใช้ของผู้เผยพระวจนะเอลิชาครับพี่น้องครับวันนี้ เราเริ่มต้นนะครับในบทที่22วันนี้นะครับ กษัตริย์เยโฮชาฟัตครับเป็นการรบกันเป็นความร่วมมือกันระหว่างกษัตริย์ยูดาห์กับกษัตริย์อิสราเอลนะครับรบกับใครครับรบกับซีเรียครับเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเหมือนกันปกติเขาจะรบกันเองนะฮะแต่วันนี้เขาทำไมมาจับมือกันเรามาดูด้วยกันครับ นะครับกษัตริย์เยโฮชาฟัตนะครับก็เข้าไป เยือนกษัตริย์อาหับครับของอิสราเอล แล้วก็กษัตริย์เยโฮชาฟัตบอกว่าที่ราโมทกิเลอาดเนี่ย มันเป็นของเรานะทำไมเราไม่ไปยึดคืนมานะครับ อาหับก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าจะช่วยเราไหม ถ้าช่วยกันน่ะโอเคเลยนะครับ เยโฮชาฟัตก็เห็นว่าอย่างนั้นนะครับก็ยินดีที่จะช่วยครับแต่ เยโฮชาฟัต ถามว่าที่นี่ มีผู้เผยพระวจนะไหม กษัตริย์อาหับบอกมี มีคยาคนหนึ่งแต่มีคยาคนนี้นะครับไม่เคยพูดสิ่งดีๆเกี่ยวกับกษัตริย์อาหับเลย นะครับกษัตริย์อาหับเลยประชุมผู้เผยพระวจนะ400คนเอ้ามาจากไหน400คนนี้ พี่น้องจำ ที่บนภูเขาคาราเมลได้ไหมครับ มีผู้เผยพระวจนะของพระบาล450คน แล้วอีก400คนคือพระอาเชรา450คนเนี่ยโดนประหารหมดละ เหลือ400คนก็คิดว่าผู้เผยพระวจนะพวกนี้น่าจะเป็นผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จที่เป็นผู้เผยพระวจนะของพระอาเชรา นะครับ กษัตริย์อาหับก็เลยไปถามครับพวกผู้เผยพระวจนะพวกนี้ว่า ถ้าจะไปรบเนี่ย จะเป็นยังไง นะครับ พวกผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นบอกว่าโอ้โหถ้าพระองค์ไปเนี่ยรับรองว่า นะครับได้รับชัยชนะแน่นอนเลยพระเจ้าทรงมอบคนเหล่านั้นไว้ในมือของฝ่าพระบาทเรียบร้อยแล้ว เยโฮชาฟัตก็เลยบอกว่าไม่มีผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์อีกแล้วเหรอที่เราจะถามได้ นะครับอาหับก็เลยต้องไปเชิญมียาคามาครับ ทั้งๆที่ไม่อยากเชิญนะครับแต่จำใจต้องเชิญเพราะว่ากษัตริย์เยโฮชาฟัตนั้นเป็นคนที่เรียกร้องนะครับ พอมีคายามาเนี่ยนะครับ บอกงี้ครับ น่าตลกเหมือนกันนะครับมีคายาบอกพูดประชดประชันนะบอกว่าพระองค์ไปเลย นะพระองค์ พระเจ้าทรงพระชนอยู่เนี่ยอย่างฉันใดข้าพเจ้าจะพูดสิ่งที่พระเจ้าตรัสเท่านั้น พระองค์จะไปรบที่เกลอาดนะพระองค์ได้รับชัยชนะแน่นอนทำไมมีคายาพูดอย่างนั้น เป็นการพูด เหน็บแนมนะครับประชดประชันผู้เผยชนะของพระอาเชรา400 คนเพราะพวกเขาเหล่านั้นทำไมฮะ เชียร์ให้ออกไปเลยไปเลย ซึ่งจริงๆแล้วมีคายารู้ว่า ถ้าอาหับไป ตายแน่นอนครับ นะครับตายแน่นอน ดังนั้น เรามาดูครับว่าทำไมกษัตริย์เยโฮชาฟัตถึงไปช่วยกษัตริย์อาหับครับเราดูตรงนี้แวะตรงนี้นิดนึงฮะ เพราะอย่างนี้ครับ ดูนะครับทางฝั่งด้านบนนะครับ เอ็ดบาอันมีลูกเป็นเยเซเบลใช่ไหมครับ อัมรีมีลูกคืออาหับ อาหับกับเยเซเบลแต่งงานกัน พออาหับกับเยเซเบลแต่งงานกันก็มีลูก3คนครับ แล้วลูก1ใน3คนเนี่ย ไปแต่งงานกับลูกของกษัตริย์เยโฮชาฟัตคือเยโฮรัมฮะ อาธาริยากับเยโฮรัมแต่งงานกัน มีลูกชื่ออาหัสยา นะ หลานของอาหับ ขอโทษนะฮะลูกของอาหับกับหลานของเยโฮชาฟัตชื่อเดียวกันฮะ ชื่ออาหัสยาเหมือนกันเอาละครับพี่น้องครับมาดูต่อ นะครับ ซึ่ง ผู้เผยพระวจนะมีคายาเนี่ยก็บอกเลยครับว่าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่จะให้กษัตริย์อาหับนั้นตายในสนามรบครับ น้องครับมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นิดหนึ่งฮะ มีคายาบอกว่า พระเจ้า จะส่งวิญญาณ คือมีคายาเนี่ยเห็นนิมิตนะครับเห็นนิมิตว่า พระเจ้าส่ง วิญญาณมุสาไปในปากของผู้เผยพระวจนะทุกคน เอ๊ะเราก็งงว่าทำไมพระเจ้าจึงส่งวิญญาณมุสาไป จริงๆแล้วนะครับพี่น้องที่รักครับเรื่องนี้เนี่ยเราต้องอธิบายในฝ่ายวิญญาณ คนที่มีพระเจ้า จะมีวิญญาณพระเจ้าใช่ไหมครับ แต่คนที่ไม่มีพระเจ้า คือคนที่ไม่มีพระวิญญาณพระเจ้า คือก่อนที่เราจะมาเชื่อพระเจ้าพี่น้องครับพูดถึงตัวเราพวกเรานะครับ ก่อนที่เราจะมาเชื่อพระเจ้าเราอยู่ในการครอบครองของวิญญาณแห่งย่านฟ้าอากาศของพระในยุคนี้ครับ เพราะฉะนั้นวิญญาณพวกนี้ก็เป็นวิญญาณแห่งความมุสา นั้นวิญญาณที่อยู่ในปากพวกนี้ ไม่ใช่วิญญาณที่พระเจ้าส่งไปแบบส่งไปอย่างนั้นนะครับ เป็นวิญญาณที่ครอบครองพวกเขาอยู่แล้ว แต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า วิญญาณทุกวิญญาณ ล้วนแล้วแต่มาจากพระเจ้าทั้งนั้นครับ วิญญาณชั่ว นะครับมารซาตานก็มาจากกลุ่มทูตสวรรค์ที่ ล้มลงและกบฏกับพระเจ้า ทูตสวรรค์เหล่านี้มาจากไหนครับก็มาจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สร้าง แล้วฤทธิ์อำนาจของทูตสวรรค์พวกนี้ผีมารวิญญาณชั่วพวกนี้เอามาจากไหน ฤทธิ์อำนาจเหล่านี้ก็มาจากพระเจ้าแต่มันมีฤทธิ์อำนาจในวงจำกัดไม่มีฤทธิ์อำนาจเหนือ คนของพระเจ้านะครับวันนี้ พวกเราในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนครับ เราไม่จำเป็นต้องกลัว นะครับพวกผีมารซาตานชั่วนะครับ พวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรา นะครับไม่ต้องไปขับผีขับอะไร นะครับหมายความว่าถ้า มันไม่มารบกวนเราไม่มาเข้าในคนของเราหรือคนที่เราไปประกาศ ไม่ต้องไปตามป่าช้าไปอะไรทำเป็นเหมือนหมอปลาอย่างนั้นไม่ต้องนะครับ <laughs> เราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของวิญญาณชั่วพวกนั้นครับพี่น้องครับ เราคือลูกของพระเจ้าเราต้องที่จดจ้องไปที่พระเจ้าไม่ใช่ไปที่วิญญาณชั่วเหล่านั้นครับเอามากลับมาเรื่องของเราครับมีคยานะครับ บอกว่า พวกผู้เผยชนะเหล่านั้นน่ะจะพูดไปไงครับ เหมือนจะพูดจริงแต่ว่าเป็นคำพูดที่โกหกและหลอกลวงครับ จากนั้นครับ กษัตริย์อาหับก็ออกรบคู่กับใครคู่กับเยโฮชาฟัตครับ แต่ว่าทั้งสองท่านนะครับทั้งกษัตริย์เยโฮชาฟัตและกษัตริย์อาหับเนี่ยนะฮะ ก็รบคู่กันแต่ว่าอาหับเนี่ยกลัวตายเนื่องจาก ผู้เผยชนะ นะครับก็พูดไว้ว่า อาหับจะต้องตาย นะพี่น้องจำได้ไหมครับเมื่อวาน อาหับก็เลยปลอมตัวเป็นทหารไพร่ธรรมดาครับ แล้วก็เยโฮชาฟัตก็แต่งตัวเป็นแม่ทัพนะครับ เป็นแม่ทัพปกตินี่แหละครับ ทีนี้นะครับ กลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งก็ตามเยโฮชาฟัตไปครับ แต่ปรากฏว่าพลธนูของ ซีเรียเนี่ยครับยิงธนูพระคัมภีร์บันทึกว่า สุ่มยิงธนูนะครับ สุ่มยิงคือตั้งใจยิงไหมไม่ได้ตั้งใจเลยครับไปถูกอะไรครับ นี่เลยครับ เข้าไปในซอกของ ชุดเกราะฮะ คือระหว่างเกาะเกร็ดที่มันบังอยู่ที่หน้าอกนะครับเข้าไปตรงนั้นพอดีเลยพอเข้าไปปุ๊บตายทันทีไหมยังไม่ตายทันทีฮะ ก็เลยบอกให้ทหารเนี่ยถอยทัพเพราะว่าตัวเองเนี่ยบาดเจ็บ สุดท้ายพอตกเย็นค่ำแล้วเนี่ยนะครับทนพิษบาดแผลไม่ไหว นะครับกษัตริย์อาหับก็สิ้นใจทันทีนะครับหลังจากนั้นทหารก็เอารถรบเนี่ยนะครับไปล้างที่สระที่สมาเรียเป็นสระที่โสเภณีนั้นมาใช้อาบน้ำครับ และปรากฏว่ามีแถวนั้นมีสุนัขครับสุนัขก็มาเลียกินเลือดของกษัตริย์อาหับ เหมือนดังที่คำพยากรณ์นะครับพูดไว้ เป๊ะเลยครับ พี่น้องครับหลังจากนั้นนะครับ มาดูนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกต่อไปครับ กษัตริย์เยโฮชาฟัตฮะ กษัตริย์องค์นี้นะครับเป็นโอรสของกษัตริย์อาสาครองยูดาห์ นะครับขึ้นครองราชย์ในปีที่4ของรัชกาลอาหับครับ แล้วก็เยโฮชาฟัตเนี่ยนะครับ มีอายุเพียงแค่35ปีเท่านั้นตอนที่ขึ้นครองราชย์ แล้วก็ครองอิสราเอลอยู่เท่าไหร่ฮะ25ปีครับ เป็นกษัตริย์ดีเหมือนกษัตริย์อาสาครับ พี่น้องครับกษัตริย์อาสาเนี่ยย้อนกลับนิดหนึ่งในพระคัมภีร์บอกว่ากษัตริย์อาสาเนี่ยเป็นกษัตริย์ดีนะ แต่ส่วนตัวผมว่า กษัตริย์อาสาเนี่ย ดีจริงๆหรือเปล่า เพราะกษัตริย์อาสาตอนที่จะไปรบใช่ไหมครับ ก็ รู้ตัวเองเนี่ยมีกองกำลังไม่พอเลยไปจ้างเพื่อนบ้าน มาช่วยรบครับแล้วเอาเงินจากไหนครับ ก็เอาทองในพระวิหารของพระเจ้าเนี่ยนะครับไปเป็นค่าจ้างนักรบเหล่านั้น เราเห็นว่าแบบนี้มันเหมาะสมไหม นะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่ากษัตริย์อาสาเป็นสิ่งทำสิ่งที่ดีก็จะเป็นเพราะว่าเขาทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเกลียดชังการกราบไหว้รูปเคารพอะไรต่างๆเหล่านั้นก็โอเคครับ แต่ว่า สิ่งที่ กษัตริย์เยโฮชาฟัตมาดูนิดนึงครับพอกษัตริย์อาสาเป็นแบบนั้นเยโฮชาฟัต เป็นกษัตริย์ดีแต่ดีแบบไหนครับไปร่วมมือกับ กษัตริย์อาหับที่เป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายกว่าทุกกษัตริย์ นะครับแล้วก็ไปร่วมมือนะครับทำการค้ากับอาหัสยา ทำให้ทั้งการรบและการค้านะครับ ไม่ประสบความสำเร็จเลย ครับ นี่คือสิ่งที่กษัตริย์เยโฮชาฟัตนะครับเกิดขึ้นกับเขา นะครับ ต่อมาครับ กษัตริย์ อาหัสยานะครับกษัตริย์อาหัสยาเนี่ยเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลฝ่ายเหนือนะครับครองราชย์อยู่2 ปีเป็นกษัตริย์แบบไหนครับโอ้โหเขาเป็นลูกใครล่ะครับ เป็นลูกของเยซาเบลกับอาหับครับ เยซาเบลดีไหมโอ้โห อาหับดีไหมโอ้โห ครับเพราะนั้น อาหัสยาจึงเหมือนกับพ่อเขาครับแล้วเขาก็ทำบาปแล้วก็กราบไหว้รูปเคารพเหมือนกันเลยนะครับ น้องที่รักครับ เราดูในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์นิดหนึ่งครับ นะ กษัตริย์ตอนเหนือทั้งหมดนะครับมีตั้งแต่เยโรโบอัมนะครับนาดับ บาอาชา เอรา สิมลีนะครับ ทิบนีนะครับเป็นไม่กี่วันก็ถูกประหารนะครับ อัมรี นะแล้วก็กษัตริย์อาหับนี่คือกษัตริย์ของอิสราเอลตอนเหนือ นะครับ7 คน7 พระองค์นะครับ ตอนใต้ครับ ที่พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ได้บันทึกไว้ เริ่มแต่เรโหโบอัมราชโอรสของซาโลมอนใช่ไหมครับ ใครครับ อาบิยาอาสาเยโฮชาฟัตครับ น้องครับ นั้นพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เราเห็นว่ากษัตริย์นี้เริ่มต้นด้วย เป็นอาณาจักรเดียวนะครับต่อมาครับเป็นอาณาจักรที่แตกแยก และการตายของอาหับเราเห็นว่าเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายที่สุด ประชาชน นะครับไม่ตระหนัก การเป็นผู้นำการเป็นกษัตริย์ของพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้นำสูงสุด ครับแล้วก็พวก อิสราเอลเองนะครับก็แต่งตั้งกษัตริย์ไม่สนใจพระเจ้า ดำเนินชีวิตตามวิถีทางของผู้นำที่ชั่วร้าย และประชาชนของพระเจ้าพอผู้นำชั่วประชาชนก็ทำชั่วแล้วสุดท้ายที่สุดพระเจ้าก็ลงโทษพวกเขาเหล่านั้นครับ เดี๋ยวครับ ความเข้มแข็งของอิสราเอลและยูดาห์นั้น ไม่ได้อยู่ขึ้นกับพวกเขาเลยนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่พวกเขาขึ้นอยู่กับใครขึ้นอยู่กับพระเจ้า เมื่อเขาเชื่อฟังและทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นไง พระเจ้าก็ทรงช่วยเหลือเขาครับ น้องที่รักครับ ขอบคุณพระเจ้าครับดังนั้นเราจะเห็นว่า ชีวิตในการเดินติดตามพระเจ้า เราต้องให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง กษัตริย์เยโฮชาฟัตเป็นแบบอย่างเรา เรื่องใหญ่ๆอธิษฐานกับพระเจ้า เรื่องเล็กๆไม่ให้พระเจ้านำนะครับไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยเพราะนั้นเป็นข้อคิดของเราครับเราต้องให้พระเจ้านำเราทุกเรื่องครับ นะครับพี่น้องที่รักครับ ขอบคุณพระเจ้าเราอ่านพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์จบแล้วและวันพรุ่งนี้ครับเราจะมาดูพระธรรม สองพงศ์กษัตริย์ด้วยกันนะครับชีวิตการรับใช้ของ เอลิชาครับ พรุ่งนี้เราเจอกันนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับขอมอบเวลานี้ให้กับผู้นำนมัสการครับทีมมิชชั่นครับ